อ๋อนี่อ๋อวันนี้ไม่ใช่หรอกเคาะตามที่สะดวกแล้วกันนะครับเคาะตามที่สะดวกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรารอเมย์ก่อนนะ คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไลฟ์นะพรุ่งนี้หยุด1วันนะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ใช่หรอกมีคนดูเริ่มแซวแล้วบอกเนี่ยแล้วไลฟ์ทุกวันเลยเมย์ก็กลับดึกทุกวันเนี่ยนะฮะ หรือเราจะไลฟ์แบบวันเว้นวันดีนี่ ฝากเคาะจอเข้าใจหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้มีเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องคุยกันมันสูงเกินไปป่าวไอ้อยู่ไหนอะ
เดี๋ยว
แล้วเองนั่งตรงไหนอะ
เดี๋ยวฟังให้ครับ
ไหนหักดิ นี่ อ่ะ นี่ค่ะ
ได้ไหมฮะ
ได้วันนี้นักข่าวไม่ได้เข้ามาเหรอ
ไม่ได้เข้ามาครับ แต่ว่ามีพี่บีอยู่กับนักข่าว
บีอยู่อ๋อนี่เดี๋ยวแป๊บนึงให้บีขึ้นไลฟ์ก่อน
ใช่ ใช่เดี๋ยวให้พี่บีขึ้นไลน์
ให้บีขึ้นไลฟ์รอไปก่อน เดี๋ยวรอเมย์แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเรานั่งคุยกันนะ 9,000 กว่าท่านฝากเคาะจอเคาะใจนะครับฝากใครแนะนำหน่อยนะครับวันนี้ TikTok เตือนผมแล้วนะครับ TikTok เตือนแล้วนะครับเขาเรียกอะไรนะเตือนขึ้นมาอะไรนะบอกว่าอะไรนะ
เขาจะขึ้นประกาศบอกว่าเราละเมิดอะไรสักอย่าง
เราละเมิดอะไรสักอย่างแล้วผมก็ไม่รู้ผมจะทำไง ไม่อายอ๋อ คุณพุทธต้องไลฟ์ตัวไลฟ์ทุกวันเลยล่ะคุณผู้ชมฮะมันไม่รักผมแล้วเขาไม่รักผมแล้วเขาไม่รักผมแล้วนี่ ตั้งค่าตรงไหนไอ้ดูดิเอ้ยอย่าบอกเตือนอย่างนั้นนะ เอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อตกใจ
อ๋อไม่นี่เขาให้พูดเฉย
นี่บอกรักไปก็ไร้ค่านะฮะอยู่ๆมันก็จะแบบไม่ให้ไลค์อีกแล้วเนี่ยนะฮะ นี่ ไม่บอกลงบอกรักมาละอุตส่าห์ซื้อไมค์เพื่อ TikTok เลยนะคุณผู้ชมรู้ป่ะวันนี้ซื้อไมค์มาเลยกะว่าเอาวะเดี๋ยวไลฟ์เสียงจะได้ชัดๆปรากฏ TikTok เตือนเลย ตั้งตรงไหนอะคุณผู้ชมสอนหน่อยดิ นี่มือใหม่หมดเลยนะของไอซ์โดนเตือนด้วยเหรอ
ๆโดนมา
วันไหนวันอาทิตย์เหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วมันจะพูดยังไงเหรอเนี่ย คือเวลาออกอากาศเนี่ยมันก็ต้องเปิดคือเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนคำได้นึกออกไหมคุณผู้ชมฮะระหว่างที่กำลังนั่งจัดรายการทางโทรทัศน์เนี่ย คืออยู่ๆจะอะไรนะเขาห้ามพูดคำว่าไอ้สีแดงเนี่ยต้องพูดไม่ได้ถูกไหมเวลาข่าวเชิงสังคมอาชญากรรมต้องพูดอะไรน้ำอะไรวะน้ำแดง
น้ำแดงครับ
แล้วมันจะพูดอย่างคุณผู้ชมนึกออกไหมเวลาเล่าข่าวออกอาชญากรรมอ่ะ คนร้ายมีการ อะไรนะมีการ อาวุธพูดได้ป่าวะ
อาวุธชื่ออาวุธก็ไม่ได้
พูดอาวุธพูดไม่ได้ แล้วเราทำไงวะเนี่ยคือไงคนบาดเจ็บแล้วไงฮะน้ำแดงไหลออกจากอกเงี้ยเหรอ <laughs> ปวดกระบาลมากนั่งไลฟ์ TikTok เนี่ยนะฮะนี่ขอบ่นหน่อยนะ TikTok นะ love มาหลายวันแล้วนะวันนี้เตือนเฉยๆเลยนะ มันต้องทำยังไงอะ ตั้งค่าตรงไหนวะ ลองพิมพ์ถามวิธี TikTok เห็นไหม ปุ่มไหนอะเดี๋ยวลองกดดิเนี่ยบางวันก็ขึ้นปรบมือบางวันก็ขึ้นหัวเราะ แล้วบางวันผมก็หาปุ่มไม่เจอ ระหว่างนี้กำลังรอเมย์แป๊บหนึ่งนะกำลังรอเมย์แป๊บหนึ่งว่าวันนี้เล่าเรื่องนี้ก่อนรอก่อนนะฮะสำหรับคนที่กำลังมาเฮ้ยคุณนี้คุณอาร์ตแกก็โพสต์ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่วันนี้ เฮ้ยเอาที่นะพี่หน่อยดิ เอากล่องเหล็กให้พี่หน่อยดิไอ้กล่องเหล็กของพี่อะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอเมย์แป๊บนึงเดี๋ยวกำลังมา วันนี้คุณอาร์ตโอ้ลืมเล่าในรายการวันนี้อาร์ตพศุตม์เขาเรียกอะไรแท็กเหรอ
แท็กหานายกใช่ไหม
เอ็งต้องนั่งมั้งดิเอ็งนั่งได้ไหมอ่ะมีเก้าอี้นั่งไหมไปเอาเก้าอี้สูงมีไหม แท็กไปหานายกอุ้งอิงใช่ป่ะ อาจารย์ออสนอนยังวะ
อ๋อเหรอ
อาจารย์ออสหลับยังวะ
เดี๋ยวต้องถาม
เดี๋ยวเอานอกรอบก่อนนะโทรนอกรอบก่อนนะ คุณผู้ชมฮะ วันนี้เห็นใช่ป่ะเรื่องอาจารย์ออส คืออาจารย์ออสเนี่ยเอ้ยแม่ลูกคู่ผมไม่มีผมก็เหงาเฮ้ยเปิดภาพเลยดิ ภาพที่อาจารย์ออสไปเจอกับหมออ้ำอ่ะ แป๊บนะแป๊บนะวันนี้มีหลายเรื่องเดี๋ยวคุยแป๊บนึงแต่วันนี้จะไม่ดึกแล้วนะเกรงใจน้องเมย์เขาคุณผู้ชมฮะน้องเมย์เดี๋ยวเขาพูดเอ๊ะพรุ่งนี้มีรายการคนดังป่ะวะ มีป่ะ มีป่ะ มีไหม เชื่อไหมว่าพนักงานนั่งอยู่ข้างหลังไม่รู้ว่าช่องมีรายการออกวันไหนมั่งเนี่ยนะฮะ อาจารย์นอนยัง คือคุณผู้ชมเห็นภาพป่ะที่อาจารย์ออสไปเจอกับหมออ้ำนี่ล่าสุดเนี่ยเห็นทางคุณอาร์ตพศุตม์เนี่ยเขาแท็กไปหานายกอิงเลยนะคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ป่ะแล้วก็ยังเดือดอยู่เนี่ยนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอเมมาพอดีเลยเน่
ค่ะน้องก็ส่งวิธีไอ้ตั้ง18บวกแล้วเดี๋ยว
ว่า น้องออนไลน์เหรอ
ใช่เออน้องทีมงานรายการเมียค่ะเดี๋ยวค่อยตั้งตอนจบเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยตั้งตอนจบเนาะแต่ถ้าเราเล่าไปแล้วปิวไปแล้วก็จบเลยนะจะไม่ไลฟ์อีกแล้วแล้วมันจะมีแพลตฟอร์มไหนอีกไหมเนี่ย <laughs> เห็นบอกว่าถ้าเตือนแล้วไงอ่ะแล้วถ้าสมมติ มันจะไงมีขั้นตอนแบบคือไงผมเห็นบางคนอ่ะเขาต้องหยุดไลฟ์ไปก่อน7วันป่ะหรือ10วันป่ะใครเคยโดนเตือนนะกี่วันป่ะ
แค่ 24 ชั่วโมงค่ะ
มีไหม
อ๋อ24ชั่วโมงเหรอ
สามครั้งและรอบสุดท้ายก็ถ้าโดนสามครั้งเกินแล้วก็จะเป็นอีก1 เดือน
หุย1 เดือนเลยเหรอ
ใช่ค่ะโดนมาแล้ว
โอ้ตายแล้ว TikTok
โดนมาแล้ว
แบน1 เดือนเลยเหรอ โอ้ตายแล้ว งั้นเราเปิดช่อง2รอเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเปิดช่อง2อันนี้พูดจริงนะไม่พูดเล่นนะ แล้วเดี๋ยวถ้าแบนอีกเดี๋ยวเปิดสัก 3-4 ช่องรอไว้เลยเนี่ยนะฮะ อ๋อถึงว่าทำไมบางคนเขามีอะไรช่องสำรอง1 2 3 4อ๋อผมเข้าใจแล้วเพราะถ้าสมมติมันปิวใช่ไหมหรือโดนแบนจะได้ไปขึ้นช่อง2ช่อง3
อาจารย์ออสบอกเดี๋ยวกดเชิญเข้ามา
อ้าวอาจารย์ออสจะมาคุยไหนเปิดรูปรอก่อนนะคืนนี้ไม่ต้องนอนแล้วจะคุยเรื่องแย้มแป๊บหนึ่งนะฮะอาจารย์ออสท่านจะเข้ามา เมื่อวานจำได้ป่ะอ่ะมานั่งยืนตรงนี้สิ
ครับ
มาให้หงุดหงิดอีกแล้วเนี่ยเอ็งยืน
ครับ
เอ้ยเมย์เข้ามาเราจะหามุมนั่งกันใหม่อาจารย์ออสจะมามีป่ะอาจารย์ออสกับคุณหมออ้ำเน่ภาพนี้แหละฮะ
นี่ค่ะ
แล้วแท็กของอาร์ตแท็กของอาร์ต
แจก
เมื่อวานที่พีคที่สุดอะไรนะเหมือนกับ อาร์ตเขาเข้ามาเขียนว่าอะไรสักอย่างนึงนะอาร์ตเข้ามาบอกประมาณว่าอะไรนะ
อาจารย์ออสเหรอคะ
ประมาณว่าอะไรนะ
บอกว่า
จำไม่ได้โทษทีเดี๋ยวขอดูบทหน่อยอ่ะเมถือแป๊บนึงนะ แป๊บ อ๋อล่าสุดนี่เขาบัฟกันเนี่ยนะฮะระหว่างเดี๋ยวก่อนอันไหนล่ะ
ขอดูหน่อยนะว่าเผื่ออาจารย์เข้ามา
ได้ คุณผู้ชมฮะอาจารย์ออสวีระชัยพุทธวงศ์นะครับ
ยังครับเดี๋ยวถามก่อน
เดี๋ยวไม่เป็นไรอาจารย์กำลังต่ออยู่ป่ะ
อ๋อนี่ค่ะ
ที่อาร์ตบอกเลยนะเหมือนทำนองว่า ไม่ใช่มีอีก
มีอีกอันนึงที่มาคอมเมนต์น่ะ
เหมือน ประมาณว่าเหมือนทำนองว่าอย่าอะไรนะอย่ายุ่งหรืออะไรสักอย่าง
เอออย่าเข้ามาล้ำเส้น
อย่าล้ำเส้นอ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยมีข้อความไหมขออนุญาตนะครับพอมันไม่ใช่ทีวีไม่รู้จะเปิดภาพไงมันก็ต้องหาโทรศัพท์น้องคนที่หนึ่งเอาโทรศัพท์มาหน่อยน้องคนที่สองเอาโทรศัพท์เมนหน่อยโทรศัพท์ไอ เดี๋ยวต่อไปต้องเตรียมโทรศัพท์ประมาณสัก7เครื่องอ่ะคุณผู้ชมฮะเพื่อหยิบมาเอ๊ะมันมีอันหนึ่งนะแต่ล่าสุดคุณผู้ชมเห็นใช่ป่ะคือหมออ้ำอ่ะมีคนเข้าไปดูครับขออนุญาตเลยนี่อันนี้ของหมออ้ำหมออ้ำอย่าบล็อกผมนะนี่จริงวันนี้บทว่าจะเล่าในโทรทัศน์ลืมเล่าเนี่ยนะฮะนี่ ยอดคนเข้าไปดูข้อ33ล้านน่ะคุณผู้ชมฮะตั้งแต่เกิดประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ เอ๊ะผมจำ แล้วปรากฏอาร์ตพศุตม์ก็ลงเหมือนกันใช่ไหม ของอาร์ตพศุตม์นี่คนเข้าไปดูเท่าไหร่นะของอาร์ต56ล้าน
อืม
คุณผู้ชมฮะ เหมือนกับวันนี้เขายังนั่งรับกันอยู่เลย <laughs> ระหว่างหมออ้ำกับคุณอาร์ตพศุตม์
อืมอันนี้ค่ะ
อันนี้ป่ะ
ล้ำเส้นเข้าไปคอมเมนต์
ต้องเปิดสิเปิดไหม
คืออาจารย์ออสบอกว่าน้องอาร์ตหยุดแล้ว
เมย์เข้ามาตรงนี้เมย์เข้าตรงนี้เมย์เข้านี่อ่ะเมย์เมาส์มอยหน่อยเมย์มาเมาส์มอยเมย์เมาส์มอยหน่อย เมย์
เอามันมองไม่เห็นเพราะมันกลับด้าน
ไม่เธอก็ต้องนั่งตรงนี้ดิแล้วเธอก็เมาส์มอยหน่อยนี่เดี๋ยววันนี้เราคุยกันไม่นานอู้10,000 กว่า 11,000 กว่าคนอยากรู้ตอนนี้ก็ถึงบอกว่ามีอะไรนะ มีอาร์ตอ้ำออสอุงอิงซีอนะเดี๋ยวออยเนี่ยเอาพักไว้ก่อนไหนไหนเธอเล่าดิเกิดอะไรนะ
อาจารย์ออสวีรชัยค่ะโพสต์บอกว่าน้องอาร์ตควรหยุดได้แล้วรู้สึกว่าจะเริ่มล้ำเส้นหมออ้ำแล้วคุณอาร์ตก็เลยมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของอาจารย์ออสบอกว่าด้วยความเคารพครับแล้วที่ล้ำเส้นคนอื่นล่ะ คุณด้วยความเคารพครับแล้วที่มันล้ำเส้นคนอื่นล่ะ
ทำไมหมอไม่เตือน
เออไม่เตือนหรอ
คือคุณอาร์ตคิดว่าอาจารย์ออสเป็นหมอแต่ไม่ใช่แต่อาจารย์ออสท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนอันนี้แหละที่พีค
เอองง ค่ะ
คุณหมอควรอยู่เฉยๆครับไม่ใช่เรื่องคุณห่มอ
ใช
หรือถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คือ อาจารย์ออสอยู่เฉยๆไม่ใช่เรื่องของอาจารย์
อืม
ข่าวแต่จริงๆแล้วคุณอาร์ตแกก็ชมอาจารย์ออสนะแกก็ชมมาล่าสุดเนี่ยบอกว่าอย่างน้อยอาจารย์ออสก็แมนตรงที่ไม่บล็อกเขาไม่บล็อกเขาคือแต่ถ้าเป็นทางด้านของหมออ้ำหมออ้ำบล็อกไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวระหว่างนี้ระหว่างรอนะจริงๆเราเนี้ยมีเรื่อง เดี๋ยวไม่มีอันนึงเล่าให้ฟังเลยเมื่อวานเราคุยกันเรื่องนิตยาใช่ไหมจำได้ปะได้ยินเสียงผมชัดไหมครับบอกหน่อยนะ
ครับ
อาจารย์ออสมาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อาจารย์มาเร็วจังเลยอ่ะ
นี่ครับ
อ้าวกดเลยกดเลย กดเลยอาจารย์มาละคุณผู้ชมฮะอาจารย์ออสอาจารย์มายังมาแล้ว อาจารย์ออสอ่ะเดี๋ยวก่อนอาจารย์ยัง
กล้องตรงไหนนะ
มั้ง เอ๊ะเสียงอาจารย์อ่ะไอเปิดดิอาจารย์เปิดกล้องป่ะอาจารย์
พี่ต้อง
แป๊บนึงนะ
เปิดไลฟ์สดยังอ่ะ อาจารย์สวัสดีครับ
ฟิลเตอร์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ได้ยินผมไหมเอ่ย อาจารย์ไม่เข้าเสียงไม่เข้า
นี่มา
มาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลเดี๋ยวนะ
อาจารย์ได้ยินไหม
เปิดเสียง โอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้วโอเค
อาจารย์สบายดีนะไม่ได้เจออาจารย์เลย
ได้ดี กินทุเรียนไหม
<laughs> เอาตอนนี้เลยเหรอ อาจารย์ดูอารมณ์ดีจังเลยช่วงนี้
นะเพิ่งแกะทุเรียนเมื่อกี้เพิ่งมาถึงบ้าน
โอ้เหรอฮะไม่รบกวนนะอาจารย์เนาะเราคุยกันแบบอุ้ย TikTok คนดูหมื่นกว่าคนเยอะนะ เขาอยากเผือกเรื่องพวกนี้ อาจารย์ได้ยินเสียงผมชัดนะ
อ้าวสวัสดีคุณเมย์ด้วยคุณเมย์
เมย์ด้วยไอซ์ด้วยอาจารย์
โอ้สวัสดีไอ้เอ้าสวัสดีโอ้ข้างหลังไอ้สวัสดีครับอาจารย์เดชาใช่ไหมข้างหลัง
อาจารย์อันนี้ถามเลยได้ไหมอ่ะ ถามเลยนะ
ครับครับ
อาจารย์ให้อาจารย์กินน้ำก่อนเดี๋ยวเราแป๊บนึงอาจารย์กินน้ำก่อน อาจารย์ไปยุ่งเรื่องอะไรของเขาอาจารย์ระหว่างอ้ำกับอาร์ตอาจารย์ไปยุ่งอะไรถามจริงๆอาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์นะแล้วไปยุ่งอะไรเรื่องของเขาอาจารย์ไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยดิผมอยากรู้
ก็อย่างนี้ก็คืออ้ำเนี่ย อ้ำเนี่ยเขาเคยแขวนอาจารย์น็อต
อ๋อเหรอ
เนี่ยเคยแขวนก็คืออาจารย์น็อตทะเลาะกับพี่หนุ่มใช่ไหมฮะ ทะเลาะกับพี่หนุ่มแล้วก็
พี่หนุ่มกรรชัย
ใช่ใช่ แล้วทีนี้องคาพยพพี่หนุ่มก็มาตะลุมบอลเราอะสมัย ที่ทะเลาะกันอะนะครับแล้วก็แกก็เอาอาจารย์น็อตไปแขวนไปนั่นไปนี่นะแล้วก็หลังจากที่คืนดีกับพี่หนุ่ม นะครับ เราก็เลย ต่อสายพี่หนุ่มก็ได้ <laughs> วันนี้พี่หนุ่มก็โทรมาให้ลบรูปออกเพราะว่า
เฮ้ย
ก็คือหลังจากที่คืนดีกับพี่หนุ่มเนี่ยก็เลยไปตะเวนคืนดีกับหลายๆคนหนึ่งในนั้นก็คือหมออ้ำ
อ๋อ
นะก็เลยรู้จักแกนะครับก็เลยได้รู้จักนิสัยใจคอว่า <laughs> นั่นแหละนั่นแหละรูปนี้แหละข้างซ้ายแต่น้อยคือพี่หนุ่มเลยครับอยู่ด้วยกัน
อ๋อเหรอ
เออนั่นแหละลูก
อ๋อพี่หนุ่มกรรชัยอยู่ด้วย
นะอยู่ด้วยพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็ทนายตุ๋ยก็อยู่ด้วยนะครับ
อื ม
ก็คือมันเป็นการเคลียร์กันนะก็คือว่าล้างไพ่หมดเลยแล้วก็
ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลเอาง่าย
คือพี่หนุ่ม ใช่ใช่ของพี่หนุ่มเนี่ยเคลียร์หมดแล้วทีนี้ก็มาไล่เคลียร์ทีละคนทีละคนไงทีนี้พอได้เจอหมออ้ำก็เลยรู้นิสัยเขาว่าเขาไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาโพสต์อ่ะ
ๆอืม
ก็คือเขา โพสต์เนี่ยเขาจะปากหมาเขาจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเขาจะ <laughs> ร้ายอ่ะ เขาจะร้ายในเฟซบุ๊กแต่พอเจอตัวจริงไม่ใช่แกแล้วพอแกมาเจออาจารย์น้อยแกก็บอกเช่นกันแกบอกโอ๊ยอาจารย์น้อยก็ไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยก็เลยปรับความเข้าใจก็กินข้าวกันแล้วก็นัดกันนะครับก็เลยคิดว่าโอเคเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งก็แค่นั้นเองนะครับ
อืม อ่า อืม
ทีนี้มา คุณอาร์ตเนี่ยก็คนนครปฐมใช่ไหมก็อยู่แถวเนี้ยแต่เราก็อยู่นครปฐม
อ๋อ
บ้านก็อยู่นครปฐมแล้วอ้ำเขาก็อยู่ละอ้ำอยู่ราชบุรีก็เลยไปหน่อย
ครับ
นะก็จะนัดกินข้าวกันเนี่ยกำลังนัดกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วมาเรื่องอาร์ตทีนี้เราก็ดูแล้วทีนี้ FC จะเราก็คุยกันในกลุ่มไลน์ก็คุยบอกว่าเออเนี่ยอาจารย์ออสรู้สึกว่าอาร์ตเขาเริ่มไปไกลแล้วนะอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะโดนอ้ำเขาฟ้องเอาก็พูดมาประโยคนี้แหละไม่ได้มีอะไร
อ๋อ
เพราะว่าอาจารย์ออสก็ผ่านคดีอะไรมาเยอะใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะเอางี้ถ้าลำดับคืออาจารย์ออสกำลังบอกว่าเหมือนกับคนกำลังคุยให้ฟังว่าห่วงอาร์ตว่าเดี๋ยวจะโดนคดีอย่างนั้นป่ะอาจารย์
แล้วก็เลย ใช่ใช่ก็คือจะโดนเจ้าอ้ำอ่ะฟ้องเพราะว่าอ้ำเนี่ยมันเป็นคนแรงนะมันเป็นคนแรงคือ
อ๋อ เออ เออ อ๋อเหรอ
ถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาก็ดำเนินคดีไงเข้าใจไหมฮะอันนี้เราพอเราเห็นFC
เออ
พิมพ์มาเราก็เลยเอ๊ะ ก็เลยโพสต์ Facebook ก็ปกติ Facebook จากนั้นก็นานาสาระไม่ได้มีใครมากดอะไรอยู่แล้วกดหลักสิบอ่ะไม่คิดว่าจะมีใครมาดู
บ้านฟ้าอาจารย์เดี๋ยวของผมปิวอาจารย์ต้องเรียกบ้านฟ้าเดี๋ยวช่องผมปิว <laughs> เดี๋ยวช่องผมปิวนี่เมย์เตือนละ
เออบ้านฟ้าบ้านฟ้า
ก็เรียกว่าบ้านฟ้าเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
คือบ้านฟ้าอาจารย์น้อยเนี่ย
นี่ฮะ เออ
ก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมานานแล้วก็คนก็กดไลค์หลักสิบอะไรเราคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกก็เลยโพสต์ไปว่าเอออาร์ตไอ้ล้ำเส้นแล้วนะอะไรเงี้ยก็คือเรารู้ข้อกฎหมายไงก็บอกว่าอาร์ต
เออ ไม่อาจารย์โทษนะขอถามแท้คนเขาบอกอาจารย์ไปเกาะกระแสเขาหรือเปล่าเพราะตอนนั้นกำลังพีคมากอาจารย์ออฟเหมือนกับวิ่งเข้าไปหาแสงเหมือนกัน
กอกระแสเหรอ โอ้โหอาจารย์น็อตหิวแสงเหรอเนี่ย
เออเขามองอย่างนั้น <laughs> มีคนมอง
เอาก็แล้วแต่คนจะคิดโอ้นี่เราหิวแสงเลยนะเราก็อยู่ของเรานะ
เออไม่แต่อาจารย์พออาจารย์ไปโพสต์อย่างนั้นปุ๊บมันกลายว่าอาจารย์เลือกข้างแล้วไงอยู่ๆคนก็เลยบอกอ้าวอาจารย์ออสเลือกข้างอ้ำ
มันไม่ใช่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 เลือกข้างก็คือว่าเรารู้ว่า คือเดาความคิดอะตอนนั้นก็ยังไม่ได้คุยกับอ้ำนะแต่ว่ามันเริ่ม offside แล้วเริ่มบูลลี่เริ่มหลายเรื่องอะนะไอ้หมอเตี้ยอะไรมันเริ่มมาเป็นแนวนี้ไปแล้วไง
เอออ๋อคำพูดอาร์ต
เราก็ เราก็เลยเตือนแล้วทีเนี้ยพอเราเตือนปุ๊บ มันก็ไม่มีใครมาเม้นเลยหรอกแต่เราก็เม้นเล่นๆของเจ้าหน้าอย่าให้พี่ออสหงุดหงิดก็ไปไอ้เม้นนั่นแหละปรากฏว่าอาจารย์ออสก็มีศัตรูอยู่ค่อนข้างเยอะหนึ่งในนั้นก็คือไอ้กะโหลกแดง
เออ อ่า
ไอ้กะโหลกแดงมันก็เลยแคปตัวเนี้ยไป ที่คอมเมนต์ของคุณอาร์ต
อ๋ออาร์ตก็เลยมาตอบ
อาร์ตก็เลยมาตอบมาถามอะไรแล้วตอนนั้นอาจารย์ออสกำลังยุ่งอยู่ไม่ได้หิวแสงหรือว่าอะไรก็อยู่ใช่ฮะเขาก็มาเม้นตอบมาเม้นมาเม้นมาเม้นถามอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นอ่ะประชุมอยู่เพราะว่าวันกลางวันต้องทำงานของมหาวิทยาลัย
ไม่ อาจารย์ไม่นึงเพราะเดี๋ยวใครไม่ได้ตามอาจารย์เนี่ยไปบอกว่าน้องอาร์ตควรหยุดได้แล้วรู้สึกว่าจะล้ำเส้นหมออ้ำแล้ว
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ออสโพสต์
อาร์ตพศุตม์ก็เลยเข้ามาตอบว่าด้วยความเคารพครับและที่มันล้ำเส้นคนอื่นอาจารย์ทำไมไม่เตือนเหรอเอาตรงนี้ก่อนอาจารย์
คือ
ทำไมอาจารย์ไม่เตือนอ้ำเอ้ยเตือนหมออ้ำบ้างอะ
เดี๋ยว มันมีมากกว่านี้ก็คืออาจารย์น็อตโพสต์ครับว่าล้ำเส้นแล้วใช่ไหมแล้วอาจารย์น็อตไปโพสต์คอมเมนต์ว่าอย่าให้พี่ออสหงุดหงิดแล้วทีเนี้ยไอ้กระโหลกแดงเนี่ยเลสเกลเนี่ยมันก็แคปไปที่เฟซบุ๊กของคุณอาร์ต
เออ เออ
แล้วอาร์ตก็เลยมาตอบตรงนี้นะฮะมาตอบตรงนี้พอมาตอบตรงนี้ปุ๊บอาจารย์เราก็ยุ่งๆอยู่ว่าประชุมวันนั้นประชุมทั้งวันเลยนะครับก็เลยมานั่งพิมพ์นะนั่งพิมพ์ไปทั้งหมด4ข้อมันก็คืออันที่หนึ่ง
เออ อืม อืม
หมออ้ำเนี่ยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครเราก็พูดตรงๆอ่ะ
เออ
ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเพราะว่าอาจารย์น้อยเนี่ยเคยฟ้องคนที่มาด่าอาจารย์น้อยแล้วไม่เอ่ยชื่อเนี่ยศาลยกหมด
เออ
ก็คือไม่ได้เอ่ยชื่อใครอันที่สองก็คือเมื่ออาร์ตบอกว่าเป็นตัวเองใช่ไหมฮะอาร์ตบอกว่าเป็นตัวเองอ้ำมันก็ขอโทษ
อืม อืม
นะอันนี้ข้อสองใช่ไหมครับอันที่สามอาร์ตโกรธอาร์ตก็เลยไปต่อว่าแต่ว่ามันเริ่มล้ำเส้น
อืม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  เออ อืม
ในที่นี้ก็คือว่าล้ำเส้นมาตรา329 นะฮะก็คือคนที่จะหมิ่นประมาทกันเนี่ยมันเขาเรียกว่ามาตรา328ใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีข้อยกเว้นนะคุณพุทธกับคุณเมย์ข้อยกเว้นการหมิ่นประมาทคือมาตรา329ที่อาจารย์น็อตรอดทุกครั้งเนี่ยคือมาตรา329มาตรา 329มี2อันครับที่หลักๆเลยก็คือปกป้องตนเองนะที่อาร์ตกำลังทำนี่คือปกป้องตนเอง
อืม อืม เออเออ
ก็คือคิดว่ามันมาด่ากูนะกูก็ด่ามันคืนอะไรเงี้ย
เออเออ
เนี่ยอาจารย์น็อตรอดอย่างนี้หมดเลย
อืมอืม
พี่เดย์มาด่าผมก่อนผมด่าพี่เดย์ผมไม่ผิดอะไรประมาณเนี้ยแต่เราก็จะรอดตลอดใครมาฟ้องอย่างนั้น
เออเออ เออ
คือเราไม่เคยทำใครมีคนมาด่าเราก่อนเราไปด่ากลับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเข้ามาตรา329อันที่2มาตรา329ก็คือวิจารณ์โดยสุจริต
อืม
นะเช่นคุณพุทธหล่อจังเลยอะไรวิจารณ์ไปอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
สุจริตก็มาฟ้องอะไรก็หลุดได้แต่ทีนี้เราก็บอกว่าของอาร์ตมันอาจจะเลยเส้นมาตรา329แล้วก็เดี๋ยวจะโดนฟ้อง
อืม อ๋อ
ก็แค่เตือนแค่นั้นแหละแล้วก็ ข้อที่4ก็บอกว่าไอ้ที่เตือนก็คือด้วยความรักไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วก็
อ่า
คดีเหล่านี้ถ้ามันจะหยุดได้ก็หยุดด้วยตัวเรา นะครับแล้วก็ไม่เชื่อก็ไปถามพี่หนุ่มดูแล้วก็คอมเมนต์ตอนสุดท้ายอาจารย์น้อยก็ผ่านพี่ผ่านเรื่องนี้มาหมดแล้วก็พูดแค่นี้แหละฮะถ้าไปอ่านไม่รู้ว่าทีมงานคุณพุทธมีไหมที่อาจารย์
อ่า เออเออ โอเคครับเมื่อกี้คืออาจารย์จะบอกว่าแค่เตือนกลัวหวังดีจริงเหรอถามจริงเอาจริงเอาจริงเอา
เตือนแค่เตือน ครับไม่มีอะไรเลย
หวังดีกับอาร์ตจริงเหรออาจารย์
ก็หวังดีหวังดีหวังดี
ฮะ เออแล้วทำไมไม่ไปเตือนหมออ้ำบ้างอ่ะเขาถามกลับทำไมอาจารย์ไม่ไปเตือนหมออ้ำ
ก็บอก หมออ้ำโทรหมออ้ำโทรนะครับก็โทรศัพท์โทรก็ถามว่าหนึ่งอ้ำ
เอาว่าไงบ้าง นี่อยากรู้เข้าไปหากล้องเลยนะเนี่ยอยากรู้จะมุดไปหาอาจารย์แล้วนะทำไมหมอนี่อยากรู้มาก
ก็เลยถามว่าเฮ้ยอ้ำ
เออ
สรุปว่าอาร์ตที่มึงพูดอ่ะมันใครนะฮะเขาก็บอกเอ้ยผมไม่ได้หมายถึงใครเลยอาจารย์น้อยไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ก็แล้วมันคือใครล่ะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นมีคนมาเล่าให้ฟังไม่รู้ว่าคือใครแต่
เออ เออ อืม
ว่าผมบอกพี่ไม่ได้ โอ้โหนี่นึก
เอาจริงนะอาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์ผมถามแทรกเลยอาจารย์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์อาจารย์เชื่อเหรอว่าที่หมออ้ำกำลังพูดถึงไม่ใช่อาร์ตพศุตม์มุมของรองศาสตราจารย์ดรวีระชัยพุทธวงศ์เชื่อไหม
ถึงเขาเลย คืออ่าน ในใจนะไม่เชื่อแต่ว่าในทางกฎหมายนะคือต่อให้คือเราขึ้นศาลบ่อยไง
อ่า รู้มันก็ต้องหาทางหลบอะถูกไหมไม่งั้นมันจะต้องโดนฟ้อง
โอ้โห เอาง่ายๆอะคดีจันออสนะจันออสก็ไปพาดพิงทนายจุกกลัวอะ
อ่าใช่
ปรากฏว่าอัจฉริยะก็พาดพิงทนายจุกกลูเหมือนกัน
อ่า เออ
แล้วพี่เดย์ฟ้องทั้งสองคนนะ
เออเออ
อัจฉริยะติดคุกอาจารย์น็อตรอดอ่ะ
เออ
เพราะว่าอาจารย์บอกอาจารย์น็อตทำหนังสือไปหาสภาทนายความถามว่า
เพราะอะไร
มีทนายจุกกรูอยู่ไหมสภาทนายความตอบว่าไม่มีฮะอาจารย์น็อตก็เอานี่ไปยื่นศาลไง
อ๋อมันก็ต้องมีข้อที่จะแบบเอาหมายจะเรียกอะไรว่าเลี่ยงให้ได้หรือสู้ให้ได้
ก็เราไม่ได้หมายถึงแกจริงๆเพราะแกไปออกช่อง8รายการของแพรรี่แกก็บอกว่าแกต้องชื่อจุกกรูถ้าจุกกรูไม่ใช่มีไม้ตีไม่ใช่ไงแกก็บอกอย่างนี้ไงเราก็เอาตรงนี้ไปยื่นศาลไงซึ่งเราพิมพ์มีไม้ตีไง
เออ เออเออเอาแม่แล้วกลับมาตรงนี้ก่อนเอากลับมาตรงนี้ก่อนของจุกกู้ไว้ก่อนเดี๋ยวมีคดีเพิ่มเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้อาจารย์เชื่อใช่ไหมว่าสิ่งที่หมออ้ำกำลังพูดก็คืออาร์ตพศุตม์นั่นแหละ
แล้วทีเนี้ยอาจารย์ก็ ก็คือ ก็เชื่อแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าอ้ำมันฟ้องอ่ะ
เออ
มันเราผ่านตรงนี้มาแล้วเรารู้ไงว่า
อ๋อ
พอเข้าใจไหมครับไม่ได้หิวแสงไม่ได้เลยเพราะว่า
กำลังจะบอกว่าคำบาง
อาจารย์ออส
คำที่อาร์ตเขียนอาจารย์บอกว่าถ้าผมเตือนเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่อาร์ตจะโดนฟ้องได้ถ้าอ้ำจะเอาถูกไหมอาจารย์
ต้องถูกต้องอาจารย์ออสเลยโทรหาอ้ำไงก็ถามประโยคแรกก็ถามว่า
เออ
สรุปอาร์ตคือใครเขาก็ตอบแต่เราก็เฉยๆนะไม่ได้ว่าอะไรคืออาจารย์ออสไม่อยากจะไปลงตามดราม่าชาวเน็ตแต่ว่าพูดถึงข้อเท็จจริงถ้าขึ้นศาลนะครับ
อืม
ถ้าขึ้นศาลมันไม่สนุกหรอกอาร์ตเอ้ยนะไอ้ขายหมูทอดมาเนี่ยจะพอจ่ายค่าทนายไหมมันหลายเรื่องไงแล้วมันเสียเวลาแล้วก็ผมรู้นิสัยอ้ำเพราะอ้ำเขาไฟท์กับผมเนี่ยหนักมากเลยนะตอนสู้นะ
อืม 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 อาจารย์กี่คดีถามจริงกับอ้ำกี่คดีอ่ะ
กับอ้ำก็มีฟ้องกันหนึ่งคดีแล้วกำลังจะเริ่มฟ้องกันมากขึ้น ทางพี่หนุ่มก็บอกว่าเคลียร์กันเถอะเพราะว่าเคลียร์กับพี่แล้วอะไร
อื มอืมอืม
จบ เพราะว่าของพี่หนุ่มเนี่ยก็14คดีก็เคลียร์จบใช่ไหม
อืม กับอาจารย์ออสถูกไหม
อาจารย์ออสโดน
เนี่ยใช่ ผมเห็นอยู่เออ เอา
เพราะฉะนั้นเราเลยรู้ไงว่าน้องทั้งคู่อ่ะ เป็นดาราแล้วก็น่ารักไม่น่าจะถลำลึกไอ้ที่โซเชียลเขาเรียกว่าศึกมันชนะศึกมันสะใจไงแต่ว่ามันคือสงครามถ้ามันรบกันอ่ะ
อืม อืม
มันชนะศึกแต่มันไม่ได้ชนะสงครามก็เหมือนอาจารย์ออสอ่ะโพสต์ด่าสมัยก่อนที่ทะเลาะกับพี่หนุ่มอ่ะโพสต์แซะแกโพสต์นั่นมันก็สะใจไงแต่หมายศาลมาที่บ้านกองอยู่มัน
อืม เข้าใจ ไม่แต่มันมีบางประโยคไงที่อาจารย์ออสเขียนอย่าให้ออสหงุดหงิดมันก็เหมือนไอ้คำแบบนี้อาจารย์คนมามองว่าอาจารย์เลือกไปเรียบร้อยแล้วว่าอยู่กับอ้ำทุกวันนี้พอจูบปากกันเสร็จคราวนี้ไปอยู่กับเขาเลยแล้วก็เหมือนกับซัดอาร์ตไงคนเลยมองอย่างเงี้ยอย่าให้ออสหงุดหงิด
14คดี แซว FC อาจารย์ เดี๋ยว คือมันเป็นคอมเมนต์ต่อก็คือเห็นแล้วมันหงุดหงิดก็คือว่าเอ๊ะมันจะอะไรกันนะกันหนาอะไรเงี้ยมันไม่จบอ่ะก็คือคนหนึ่ง
เออ
ขอโทษแล้วคนหนึ่งก็ยังไม่จบก็เล่นต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าคดีมาเราก็นึกถึงตัวเองอะมันก็พลุงพลังอ่ะแล้วทีนี้ถ้าแล้วผมรู้นิสัยอ้ำเนี่ยโอ้โหสู้หนักสู้หนัก
เออ เอางี้ อาจารย์คิดว่าอ้ำเขาจะฟ้องอาร์ตไหมถามจริงในฐานะเคยเป็นคู่กรณี
ก็ตอนแรกเนี่ยจะน็อตมั่นใจว่าเขาจะฟ้องแต่ว่าพอโทรศัพท์จะน็อตขอเลยว่าอ้ำอย่าฟ้องนะเขาบอกได้ครับอาจารย์
อาจารย์ขอเลยเหรอ
ขอครับขอเลย
อุ้ยจะมาอ้างว่าเป็นคนดีตอนนี้ไม่ได้นะว่าแมนว่าเขาบอกเคมว่าแหม
ไปดู ไปดูในเพจไปดูในเพจจะน็อตดิดู
เนี่ยบริษัทไปขอให้อาร์ตแล้วอาจารย์ตอบดิ
เดี๋ยวต่อสายเจ้าอ้ำก็ได้เดี๋ยวเบอร์อยู่ไหนเนี่ย
จริงว่าเอาต่อเลยอาจารย์ หมออ้ำจะคุยไหม เออ
อาจารย์ก็ขอจริงๆขอจริงๆ
อาจารย์ไปขอให้เลยเหรออย่าฟ้อง
ขอจริงว่าอย่าฟ้องอย่าฟ้องอาร์ตนะอะไรเงี้ยให้อดทนอะไรเงี้ยบอกว่าครับครับพี่ออสขอบคุณมากเลยครับอะไรเงี้ย
แล้วฟ้องป่ะเขาจะไม่ฟ้องเหรอ
ก็ที่คุยกับอาจารย์ก็คือไม่ฟ้องนะครับไม่ฟ้องทีเนี้ยพอมาดูเจ้าอาร์ตเนี่ยมันก็โอเคไงก็เบาลงไม่ได้มีอะไรอะครับก็ถามอยู่นั่นแหละว่าอะไรนะไอ้
อ๋อ กล้ามโตพระเอกกล้ามโตคือใคร
กล้ามโตคือใครเจ้าจะไปตอบละนะอานนท์อะไรนะอานนท์ <laughs> คนเหล็กคนเหล็ก
อโนชวัตเตอร์
เหล็ก เพราะนั้นยืนยันว่ายังไงหมออ้ำก็ไม่ฟ้องหรือว่าถ้าอาร์ตยังไม่หยุดมีสิทธิ์ที่ว่าอาร์ตจะโดนฟ้อง
คือถ้า offside มากกว่านี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันครับเช่นเรื่อง
อ้าว
วิชาชีพเรื่องอะไรพวกนี้ก็อะไรที่มันกระทบการทำมาหาได้เขาอะ มันคือถ้าคนเราจะรู้สึกอึดอัดก็เมื่อเสียผลประโยชน์ไงเช่นถ้าไปกระทบเรื่องคลินิกหรืออะไรพวกเนี้ยเริ่มละ
อืม อืม โอ้มีสิทธิ์
เพราะนั้นจากนั้นก็ได้แต่เตือนว่าเฮ้ยพอแบบว่าเป็นอะไร น่ารักเป็นดราม่า FC ได้แห่
เนี่ย ผมถามสมมตินะสมมติอาจารย์ออสสมมตินะเกิดผมไม่รู้หมออ้ำฟ้องไม่ฟ้องนะสมมติเกิดหมออ้ำฟ้องขึ้นมาจริงๆแนวทางการสู้คดีในฐานะคนโดนคดีหมิ่นเยอะเนี่ยนะฮะ อาจารย์มองว่าหมออ้ำมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะสูงกว่าไหม
คือถ้าอ้ำฟ้องอ้ำต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขา คือไม่ได้ปกป้องตนเองอ่ะโดย สมควรแก่เหตุเขาเรียกว่าตามครรลองคลองธรรมอ่ะเช่นไม่ได้พูดกันเรื่องเนี้ยไม่ได้พูดกันเรื่องพระเอกกล้ามโตแล้วไปเรื่องอื่นละ
อืม อืมอืมอืม
คือถ้าพูดเรื่องกล้ามโตก็ต้องเป็นกล้ามโตไงกล้ามโตคือใครอะไรยังไงใช่ไหมแต่ถ้าไปเรื่องอื่นเช่นไปสมมตินะเช่นไปทำลายหรือว่าไปดักทางทำมาหาได้เขาอะทำให้เขาเสียหายอะ
อืม อ๋อเออเออ
ตรงนี้เขาฟ้องได้แล้วมันจะหลุดจากมาตรา329ไปเลย
อืมไม่ได้ปกป้องตัวเองละ
แล้วก็ ใช่ไม่ได้ปกป้องตนเองอันที่สองเนี่ยแนวสู้นะก็คือวิจารณ์โดยสุจริตเพราะว่าอ้ำเป็นบุคคลสาธารณะเป็นดารานะฮะก็ต้องมาดูว่าสุจริตจริงหรือเปล่าก็มีความโกรธแค้นกันเนี่ยเพราะนั้นสู้ได้แล้วอ้ำเขาผ่านคดีมาเยอะคดีเขาเยอะ
อืม อืม อืม
ไม่แพ้อาจารย์ออสแล้วกันนะสมรภูมิอ้ำอ่ะ
เออ เพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าอาร์ตก็เสี่ยงถ้ายังไม่หยุด
เราก็เลยบอกว่าอาร์ตเนี่ยเหมือนเด็กอนุบาลนะพูดง่ายๆนะในวงการ
โอ้ยอาจารย์
ใน
เดี๋ยวเอาใหม่ดิบอกว่าอาร์ตเหมือนเด็กอนุบาลเหรอ
วง เหมือนเด็กอนุบาลในวงการคดีอ่ะพูดอย่างนี้
อ๋อเห
อ่า
ในวงการคดี
มือนเด็กอนุบาลในวงการคดี
ในวงการคดี แต่วงการนักกล้ามของเขาเบอร์หนึ่งอ่ะโอเคอาจจะแพ้คนเหล็กหน่อยนั่นแหละ
อืม เออ เอาอีกนิดนึงนะเดี๋ยวเราไม่อยากรบกวนทะเลาะอะไรกับออยศรีเอาจริงทะเลาะอะไรถามจริงคือผมเนี่ยจะหาว่าผมโทษนะอาจารย์จะหาผมเสือกก็ได้คือผมอยากทำไมมันแทรกกันไปแทรกกันมามันคุยกันดีๆไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวจะพูดเหมือนทนายตั้มไหมจะพูดเหมือนทนายตั้มป่ะ
อะไรนะอะไรนะอาจารย์
ทนายตั้มเขาบอกว่าไงนะทนายตั้มที่ติดคุกอยู่อ่ะ
ทำไมอะ
บอกอะไรอ่ะ
เรื่องอะไร บอกว่าอะไรอาจารย์
ไม่สบายก็ไปกินยาตั้มบอกอ่ะ
เออกำลังจะบอกออยเหรอ
ไม่ได้บอกเดี๋ยวมันฟ้องอีกเดี๋ยว
อ๋อ <laughs> ไม่อาจารย์ทะเลาะอะไรถามจริงเขาบอกเมื่อวานเขาคุยนะคือตอนนี้มันกลายเป็นตอนนี้5อแล้วนะมีอ้ำอาร์ต
โอ้อย่าเอามาเลย
ออยออสอุ้งอิงต้องรวม5อแล้วนะเนี่ย5ออนละเวงแล้วนะตอนนี้อาจารย์ทะเลาะอะไรถามจริง
เนี่ยรอฟังอุ้งอิงอยู่เนี่ยอุ้งอิงเขาจะว่ายังไงอาจารย์ก็รอวันนี้ทั้งวันไม่ออกมาเลยนะอุ้งอิงอ่ะนะฮะ
อุ้ยนายกคงไม่มาคุยเรื่องนี้หรอกอาจารย์ ด้วยอาจารย์ทะเลาะอะไรถามจริงอาจารย์เล่าได้ป่ะเอานิดนึงก็ได้อาจารย์ทะเลาะอะไรกับ
ก็ เริ่มก็มาตั้งแต่ทะเลาะกับพี่หนุ่มนั่นแหละนะครับ
เออ
อาจารย์น็อตก็ใช้แฟนเขาเป็นทนาย
อ๋อเหรอ แล้วไงอาจารย์เอาต่อดิอาจารย์กำลังอยากลุ้นเลย
แล้วเราก็
<laughs> แล้วไงแล้ว
แล้วเราก็ปลดแฟนเขาอย่างนั้นแหละเอาแค่นี้พอเดี๋ยวโดนมันฟ้อง ป่านนี้มันแคปไปลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ด่าเจ้านั่นนะทั้งวันทั้งคืนอ่ะนะ
อาจารย์โกรธป่ะถามจริงโกรธไหม
ไม่โกรธไม่โกรธเจอออยสีเจอที่ศาลเจ้านั่นยังยกอย่างนี้ให้เลยอะยก
ยกไงยกอย่างเงี้ยยกไงโทษยกไงยกไงอ๋อ
ยกอย่างนี้ I love you I love you
อ๋อโอเคโทษ
ไม่ได้ยกนิ้วกลางไม่ได้ยกนิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วกลางนั่นเป็นเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งยกให้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมั่นใจว่าหมออ้ำจะยังไม่ฟ้องแต่ถ้าอาร์ตเลยเถิดอาร์ตโดนแน่ๆ
ไม่ใช่ก็คือว่าอ้ำเนี่ยเขา คือเขาโชคโชนอ่ะเรื่องคดีความอ่ะพูดง่ายๆคือสู้กับอาจารย์น็อตได้สมศักดิ์ศรีเลยแหละนะฮะ คืออาจารย์น็อตจะรู้ไงส่วนอาร์ตเนี่ยมันเด็กอนุบาลในวงการคดีความเพราะฉะนั้น คือถลำลึกไปแน่คือเหมือนโดนขุดหลุมดักอะใช้คำนี้แล้วกัน
อ่ะถ้าฟังมุมมองก็เหมือนกับอาจารย์ออสก็เตือนหวังดีนะถ้าฟังอย่างนี้เฮ้ยหยุดก่อนเพราะถ้าพลาดคุณซวย
นะสังเกต หวังดีหวังดีไม่ได้หิวแสงเพราะว่ามีแสงอยู่แล้ว
อาจารย์มีแสงหรือมีคดีเอาให้ชัด
มีแสงมีแสงอะดูหน้าผากเลยดู
ยาสีฟันเขาใช้ดีนะ ยาสีฟันอาจารย์
เอาอีกว่าเดี๋ยวส่งไปให้ใช้ฟรีใช้ฟรีแล้วส่งไปให้ช่องแปด
เดี๋ยวซื้อเลยเดี๋ยวซื้อไม่เป็นไร
โอ้ยอยู่ใกล้ๆกันเองขับรถผ่านทุกวันมองตึกตลอดเวลาไปกินผัดไทยอ่ะ
ขอบคุณอาจารย์ออสขอบคุณมากนะครับวันนี้เอาเท่านี้อ๋อเลยรู้
เดี๋ยวไอ้ถามนิดนึงกดออกตรงไหนอะ
ไป ไอ้ก่อนข้างบนขวาสุดมันมีกลุ่มปุ่มปลดดับอาจารย์ขวาสุด
อ๋อโอเคโอเค
มีปุ่มปลดดับ มีไหมไปแล้วเนี่ยชัดเจนนะแสดงว่าถ้าสมมุติว่าคุณอาร์ตยังโพสต์อยู่ มีสิทธิ์หมอจะฟ้องนี่ฮะ วันนี้อีกเรื่องหนึ่งไหมอีกนิดนึงเดี๋ยวไม่อยากกวนเมย์แล้วเมย์กลับดึกอะมีคนบอกโอ้ยไม่ปล่อยให้เมย์กลับบ้านเลยตอนเช้าก็ต้องมาจัดรายการมันมีเรื่องอะไรนะไอ้วันนี้เองเล่าหน่อยดิ
เรื่องแย้มใช่ไหม
ไม่ใช่ยังอยู่เป้าตายห่าแล้วลืมโทษโทษโทษคุณผู้ชมเรื่องแย้ม
ยังอยู่ครับนี่ครับ
เอ้ยบีกำลังขึ้นโทษโทษโทษคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่แย้มวันนี้มีเรื่องนิตยาไอเองเล่าดินิตยาแล้วก็ปรากฏเล่านิดนึงนะสำหรับคนนอนดึกฝากกดติดตามกดข้อจอเข้าใจกดแชร์หน่อยคุณผู้ชมเรื่องผู้การกับผู้การนี่เป็นเมื่อกี้ตอนรายการไม่ได้เล่านะ
อ๋อ อืม
นครสวรรค์เรื่องถังจำได้ไหมอันนี้พูดเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยว TikTok มันไม่รักผมเนี่ยนะเดี๋ยวมันปลิว เรื่องถังจำได้ใช่ไหมคือตำรวจนครสวรรค์น่ะสุดยอดเลยของฝีมือ แล้วผมก็จะพูดเรื่องนิตยาเป็นประจำคือนิตยาเนี่ยก็คือรู้ใช่ไหมที่เราเคยเล่าหนีออกไปได้ในพื้นที่ของนนทบุรีปรากฏว่านครสวรรค์ทำคดีได้ดีมากเรื่องถังและจับได้ปรากฏผู้การนครสวรรค์กับผู้การนนทบุรีเป็นอะไรกันนะไอ้
เขาบอกว่าเคยเป็นเหมือนลูกน้องกันมาก่อนก็คือตัวของผู้การนครสวรรค์เป็นลูกน้องผู้การนนท์ปัจจุบันนี้แล้วพอเรานำเสนอข่าวเนี้ยเราก็ขึ้นมุมจอก็พูด
อ้าว
สภ.
ถึงคดีที่รัตนทิเบศอยู่หลายๆครั้งและ
รัตนทิเบศร
ทำไม
คดีเนี้ยก็เอาเงี้ยคนก็ดูเยอะปรากฏว่าเขาบอกเมื่อคืนเนี้ยผู้การนครสวรรค์ผู้การนนท์
ผู้การนนท์
โทรศัพท์ไปหาผู้การ
พูดง่าย ผู้การนนท์เป็นเหมือนลูกพี่ของผู้การนครสวรรค์ถ้าเรียกแบบวงการตำรวจลูกพี่คือผู้การนนท์เป็นลูกพี่ของท่านผู้การนครสวรรค์เหมือนอาจารย์ก็เลยโทรไปหาลูกศิษย์อาจารย์นนท์ก็เลยโทรไปหานครสวรรค์
เป็นลูกพี่ของ
โทรไปว่าไง
เขาถามบอกว่า เนี่ยผู้การนครสวรรค์เป็นเด็กพี่พุทธหรือเปล่าเขาบอกอย่างนี้
ไม่มีใครจะไปกล้าแบบนั้นแต่ผู้การแล้วยังไงแล้วไง
เป็นเด็กพี่พุทธไหมเพราะว่าพี่พุทธเนี่ยพูดชมตลอดเลยออกทีวีอ่ะแล้วก็เหมือนเอาแบบเอามาเปรียบเทียบเอามาเปรียบเทียบกันแล้วที่เบสแล้วพูดถึงนนทบุรีอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยบอกว่าอ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ได้แบบแกก็เลยพูดประมาณว่าไม่ต้องแซวเยอะก็ได้ผู้การนครสวรรค์นะฝากมาไม่ต้องแซวเยอะก็ได้เหมือนต้องลองออกเกรงใจวันนี้
เอานนท์ไปเทียบกับนครสวรรค์ คือกำลังจะบอกว่าท่านผู้การนนท์ที่ผมเพิ่งทราบนะท่านเป็นเหมือนกับครูบาอาจารย์กันบ้างเหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะฮะผู้การนนท์น่าจะเป็นรุ่นพี่ของท่านผู้การนครสวรรค์
ครับ
และท่านผู้การนครสวรรค์ท่านเป็นรุ่นน้องพอเราชมนครสวรรค์เยอะแล้วแวะไปหานนทบุรีนนทบุรีก็เลยต้องต่อสายไปหานครสวรรค์เพื่อให้นครสวรรค์มาช่วยบอกทางนี้หน่อย <laughs> ว่าแหมคือทำไมพูดถึงนนทบุรีเยอะอ๋อเดี๋ยวนี้เขาท่านผู้การเขาเชื่อกันอย่างนี้แล้วนะเพิ่งรู้ท่านผู้การแหมไม่พูดถึงก็ได้
แต่แสดงว่าผู้การนนท์ดูเราอยู่
แล้วผู้การนนท์ทำไมท่านผู้การนนท์ทำไมไม่จับสักทีอ่ะผู้การนนท์ท่านต้องจับแล้วนะ